สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin collab Frieren คำอธิษฐานในวันที่จากลา skin เซตนี้เดฟทำถึงมากเลิศมาก
ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลย ตบไปเลย ตบตบไปเลยไปเลยไปเลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยในที่สุด collab ของ Frieren ก็เข้ามาแล้วนะคะทุกคน และก็แน่นอนนะคะ เราจะมาประเดิมรีวิว skin ของ Frieren ก่อนเพื่อนเลย สตาเดอร์นี่คือเบียวถึงขนาดแต่งเป็น Frieren ไลฟ์เมื่อวานมาแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูสามารถเข้าไปเช็คในช่องได้เลยนะคำเตือนเกลือชิบหาย แล้วก็ไม่ได้มารีวิวแค่ skin นะคะ คิวจะมารีวิวเครื่องประดับด้วย ในไลฟ์เมื่อวานเนี่ยคิวอัปเกรดมาเป็นเครื่องประดับสีทองเรียบร้อยนะคะ สายฟรีเนี่ยสามารถเล่นเพื่ออัปเกรดได้สูงสุดไปที่ระดับ A นะคะ แต่ถ้าอยากได้ระดับ S อันนี้มึงต้องเติม โอ้ยอีเดฟเอาเราพูดมากหมาเลียปากเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่านะคะทุกคน Frieren จะไปไหนน่ะ
อืม ก็กะว่าจะไปเซเว่นหน้าปากซอยน่ะ
งั้นเหรอ ฝากซื้อสโมกี้ไบต์ด้วยนะ
อืม ได้เลย แล้วเจอกันนะ
One eternity later.
ฮิมเมล ฉันกลับมาแล้ว
เออเธอกลับมาแล้วงั้นเหรอ
ฮะ แต่เท่านั่นฮิมเมลงั้นเหรอ จำได้ว่าไปเซเว่นหน้าปากซอยแค่แป๊บเดียวเอง ทำไมกลับมาฮิมเมลแก่หง่ำซะล่ะ
ก็แป๊บเดียวของเธอน่ะมันผ่านมาห้าสิบปีแล้ว Frieren สตาร์เดอขอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay เติมเกมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยการันตีจากผู้ใช้งานจริงถึง สามแสน คน
ตาเดือเติมทุกเดือน
สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้ยนอนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง stardewtoon นำโค้ด stardewtoon ไปใช้ก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น แล้วก็อย่าลืมมาใช้โค้ด stardewtoon กันเยอะๆนะคะ
เติมกันเยอะๆเผื่อสตาเด๋อมันจะเล่นป้าบ้าง
ก็ได้ข่าวว่าเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ขอบคุณ fan art น้องๆทุกคนที่ส่งเข้ามาใน Discord มากเลยนะคะ ลิงก์ Discord อยู่ในเมนเด้หาเอาเองเด้อ เอาละค่ะได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับ map ป่าวงกตอะไรกันคะทุกคนดิฉันมารีวิว skin ทำไมต้องมาเจอแต่ด่านอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ feel มาเดินป่าเนอะทุกคนนักผจญภัยเดินป่า
A few minutes later.
อุ๊ยหน้าโหลดก็ทำดีนะเนี่ยแกว่าบาปคือแบบเสียอย่างเดียวกระตุกชิบหายโอเคเรียบร้อย
Wow.
โอ้โห เกิดมาก็เจอชิงช้าเลยเกิดตรงกลางขนาดนี้จะโดนหรือไม่ โดนหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่เข้าเครื่องก่อนละกันค่ะอ่ะเก็บเวทไว้ก่อน เฮ้ยเอฟเฟกต์ตอนกด skill เหมือนร่ายเวทเลยทุกคนเขาทำดีนะเนี่ย อ่ะจังหวะนี้ปั่นได้ปั่นกันทุกคน อุ๊ยแย่แล้วค่ะฮิมเมลโดนจับนั่งไปแล้วอะฝากไปช่วยฮิมเมลด้วยนะสตาร์โอเคเครื่องต่อไปก็อยู่ในบ้านใหญ่สินะบ้านใหญ่ อ้าวเฮ้ยโอ้โหไม่ไหวเลยสตาร์คนนี้ grappling hook ตัวเองก็มีทำไมไม่ใช้โดนกระจกตีเฉยเลยและก็แน่นอนนะคะคนที่เล่นสตาร์คือไออิงก็อยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกโยนเก็บสักทีเออจังหวะนี้ยังไงแมรี่แมรี่โอเคคิดว่ามันเห็นเราแล้วแหละฮิมเมลไม่ต้องห่วงนะเรามาช่วยเธอแล้วเราจะเราจะโอเคดึงเลยแล้วกันเออทัน phase พอดีไปเลยมาค่ะทุกคนปั๊มเวทโซทรัครอไว้ก่อนจะได้โซไหมจะได้โซไหมมุมนี้ไม่น่าโซได้ว่ะเฮ้ยแต่ถ้าวิ่งมาทางนี้ได้ได้โซทรัคเออไปเลยอุ้ยแย่แล้วแม่เขากระจกมาแม่เขากระจกมาไม่เป็นไรฮิมเมลเธอไม่ต้องห่วงเราเธอหนีไปโอ้โหมันเอาฮิมเมลต่อเฮ้ยจะทำยังไงก็ได้แต่เธออย่ามาล้มอีกคนหนึ่งนะฮิมเมลให้ฉันล้มคนเดียวก็พอโอ้โหมันตามต่อจริงจังมากทุกคนอุ้ยแม่งล้มแน่เลยว่ะล้มแน่โอ้โหไม่โดนดีนะชาร์จไม่โดนเนี่ยไปต่อเลยเธอไม่ต้องห่วงเราอย่าให้กระจกมันมาก็พอถ้ากระจกมาน่าจะขิดนะฮิมเมลสู้สู้ส่วนเราโอ้โหเพิ่งครบได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหไม่น่ารอดแล้วผู้กล้ากู Help somebody help อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแมรี่มันเอาเงากลับมาใจเย็นแมรี่ใจเย็นโอเคมันอุ้มผู้กล้าสตาร์ขอร้องล่ะจิกวิกกูขึ้นเวทีจิกวิกกูที thank you ทีทำเอาล่ะจังหวะนี้ขอเวทมนต์ลอยตัวเลยค่ะเผื่อเขากระจกมาหาเราจะได้บินหนีนะอันนี้คือแผนนะคะอ้าวแต่ว่าน้องแฟรนเป่าขลุ่ยมาให้ก็ขอรับเลยแล้วกันอุ้ยเวทรักษาเวทรักษาน่าจะช่วยได้นะคะทุกคนแต่จากสภาพรูปการผู้กล้ากูไม่น่ารอดเอาล่ะงั้นเราฉีกมาปั่นดีกว่านะคะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าตอนนี้เครื่องขาดมากเลยอะอุ๊ยแม่แอบมองหรือเปล่า สักพักกระจกมาหาสตาร์เดอร์แน่เลยนั่นไงโอ้โหตอนซื้อหวยทำไมไม่รู้เอ้าตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้กดไฟวิวไม่ทันเลยทุกคนไม่รู้ว่าเงามันอยู่ตรงนั้นมาค่ะอันนี้เวทรักษาของแท้อ่ะถือว่าปั๊มเวทรอไว้ก่อนตอนนี้ฮิมเมลกำลังจุกอย่างเอาเป็นเอาตายเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจปั่นนะคะเออยากเห็นเอฟเฟกต์ heal ของเครื่องประดับอันนี้จังเลยนะมันต้องสวยมากแน่ๆเลยอะอ่ะแต่ว่าฮิมเมลจุกอยู่นี่นาแต่ก็อยากเห็นเอฟเฟกต์ heal เหมือนกันนะ ไม่นะมือมือมันไปเองมือมันไปเองเวทมนต์เสกทุ่งดอกไม้อุ้ยทุ่งดอกไม้นี่มันสวยจังเลย <laughs> อุ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะโอเคตามฮิมเมลต่อเกือบแล้วไงกู เฮ้ยคือแบบเขาทำดีจริงนะเนี่ยแกแม่งโคตรสวยอะเออคุ้มแล้วนะเดี๋ยวที่ใช้เงินแลกมาเดี๋ยวทุกคนว่าแต่ผู้กล้ากูเป็นไงบ้างนะโอเคค่ะฮิวเสร็จแล้วอุ้ยฮิวเสร็จทุ่งดอกไม้ยังอยู่อยู่เลยอะมันสวยอะ collab นี้เป็น collab ที่ดีมากค่ะที่ติไม่ได้เลยอะยกเว้นเกมเกมหมาเอาล่ะเครื่องนี้จะเสร็จแล้วค่ะอ่ะจุดนี้เสร็จก็เหลือแค่เครื่องสุดท้ายละว่าแต่ฮิเมลไปจูงตรงไหนเธอเราเก็บเวทโซทรัคมารอช่วยเธอแล้วฮิเมลโอเคฮิเมลอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก่อนฮิเมลเตรียมเครื่องเข้ารหัสอะไรมีคนโดนผมถามว่าอยู่ตรงไหนแล้วเขาลอกไปกดครับเฮ้ยขอโทษนะฮิเมลฉันมาช่วยเธอไม่ทันโถเอ้ยแต่ว่านะชีวิตมนุษย์ก็งี้แหละจะช้าหรือไวสุดท้ายก็ต้องคิดอยู่ดีอีบทอันนี้มันสวยดีว่ะเอาดีๆไหมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังเลิกชมไม่ได้เลยทุกคน เออทำดีก็ต้องชมทำสถุนก็ต้องด่านะคะ เอาล่ะไล่เวทลอยตัวทิ้งไว้ก่อนเพื่อเขาเปิดกระจกมาไม่ใช่อะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยสิมาเปล่าวะอาจจะมาเช็คก็ได้นะ อุ๊ยอุ๊ยยังไงก่อนยังไงก่อนอือกระจกมาว่ะมันเช็คมันเช็คมันเช็คเอ๊มันมีเวทที่ทำให้เปิดประตูไวขึ้นหรือเปล่านะอืมตอนนี้แมรี่กำลังตามสตาร์กอยู่ค่ะทุกคนส่วนเรากับแฟนเนี่ยก็พยายามเปิดประตูให้เขาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาได้หรือไม่แต่คิดว่าไม่น่าจะทันนะเนี่ยนอกจากจะมีไฟวิวหรือว่ามี hook เหลืออยู่อะโอเคมันใช้ไฟวิวไปแล้ว โอกาสรอดมึงเหลือศูนย์แล้ว ลาก่อนนะสตาร์กอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไรแมรี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้พวกเผ่าปีศาจอยากจะโดนเวทซอทราของฉันอย่างนั้นเหรอเอออันนี้ไม่ได้กวนตีน hunter นะคะทุกคนล่อเขาไว้เผื่อว่าไอ้สตาร์กมันจะลุกเองได้นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คิดว่าไม่น่าทันแล้ว โทษทีนะสตาร์กและนี่คือสภาพของคนที่ไม่ได้ออกประตู ไม่เป็นไรนะแฟนเดี๋ยวอาจารย์หาผัวใหม่ให้
A few minutes later.
Hello again เรามาต่อกันอีกสักรอบนะคะทุกคนเหตุผลเลยนะคะหนึ่งเกมมันสั้นเกินไปส่วนเหตุผลที่สองเล่นแล้วติดใจแล้วอย่างที่เห็นรอบนี้คิวมากดโซโล่นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้คิวไปเจอคนคนหนึ่งมาค่ะเหตุการณ์เกมก่อนหน้า เดี๋ยวสั่งอะไรกินดีวะ แปลกๆนะพี่ แล้วคนมาเจอกันเฉย อี คนมาเจอพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอัดคลิปอยู่
อ่ะ
คนมาเจอพี่เบิร์ดใหญ่เลย
อ่ะ เออ
เล่นโง่โดนด่าแน่กู
เออเออ ยื้อเนี่ยเอ้ย
จริงคุณจะโกหกทำไมดูชื่อดิน้องโมบี้อ่ะ
เออกดมาคนเดียวเหรอ
เออนั่นดิเอ๊ะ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 อย่ามานี่นะอย่ามานี่นะเสียงมันอยู่ที่ตูดกูเลยเสียงมันอยู่ที่ตูดกูเลย
เออ
เฮ้ยมันอยู่ที่ตูดกูจริงด้วยดีเดี๋ยวกูมาหลบก่อน
เออ
เฮ้ย
อันนี้หาหา
เอาดีๆเอาดีๆหาหาหาไม่เจอหาไม่เจอกดหูกดหูไปแล้ว
อ๋อจ็อกเกอร์
ใช้เมื่อกี้พี่เลยมาหลบก่อนไงพี่เลยใช้เป็นเมฆแทนไงเมื่อกี้อยากกดตีนพี่เบิร์ดว่ะตัวละครผู้ล่าผีโมบ้า
A few minutes later.
เหนื่อยว่ะ อยากโดนคนแก่ด่าว่ะอยากโดนคนแก่ด่าว่ะ
อืม
อยากโดนคนแก่ด่า
เออ
ประตู สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ พี่เบิร์ดเร็วกว่านี้พี่
เอาเปิดแต่เช้าแล้ว เอ้ยไปสิบสี่แล้ว มาแล้วพี่หลังพี่
เร็วกว่านี้พี่พี่เบิร์ดเร็วกว่านี้พี่พี่เบิร์ดเร็วกว่านี้ได้ไหมพี่
หลังพี่มาแล้ว เอาไม่มีตาแดงพี่
ไม่มีแต่เด็ก กูทักหาพี่เบิร์ดเลย เรื่องราวก็เป็นอย่างที่คิวเล่านะคะในเกมก่อนได้นี่แหละเสียดายตอนคิวทักไปพี่เบิร์ดบอกพักแล้วนอยอ่ะใช่สิเดี๋ยวนี้ไม่รักน้องรักนุ่งแล้วเอาล่ะปั๊มเวทโซทราเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ว่าแต่ hunter คือตัวอะไรเอ่ย ไปหาเครื่องอื่นปั่นกันดีกว่าค่ะอ้าวตรงนี้มีคนปั่นอยู่แล้วอ่ะโทษทีโอ้โหเขาไล่กันอยู่ข้างบนนี่ว่าเออล้มไปแล้วด้วยไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปปั่นในโรงงานรอเพื่อนก็จุกนานอยู่แต่ทำไมเครื่องมันดูช้าจังเลยวะไม่รู้แหละไร่โซทราเก็บไปก่อนโอ้เครื่องนี้ปั่นไปเยอะเลยนี่ว่าโอเคเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเครื่อง
A few minutes later.
เพื่อนช่วยกันไปแล้วค่ะเอ้ยแต่ว่านั่นเข้าโรงงานหรือเปล่าจังหวะนี้กูไล่รอเลยมาเลยสตาร์คฉันจะช่วยนายเองอือหือคู่นี้มันคบกันดีจริงๆเอาล่ะโซทราร์กดีแน่ถอยไปเลยนะน้ำเผ่าปีศาจอย่ามายุ่งกับลูกศิษย์ของฉันโอเคช่วยได้แค่นี้แหละกลับมาปั่นต่อกันทุกคนว้ายตายแล้วไม่นะเฟรนกล้ามาทำร้ายลูกศิษย์ฉันนางเผ่าปีศาจหน้าขาวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะมาตีแจกแผลทุกคนอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยโดนรักษาทันไหมทันไหมโอเคโดดทันอยู่เฮ้ยก็ไม่นึกว่าสีมันจะหันควักมาหาเราเลยแบบนี้จู่ๆอยากจะเปลี่ยนคนมันก็เปลี่ยนเลยอะสีสีสีก็หล่อนด่าฉันไงด่าก็จริงแต่ว่าเราด่าในใจเราไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดสักหน่อยสับ spell แป๊บทุกคนอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอือดีนะยังมีไฟวิวจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโซทรัคดีเอาไปกินว้ายสตาร์เดอเธอก็เล่นใหญ่ไฟกระพริบเกินไปเวทที่มีตอนนี้เหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วค่ะทุกคนแล้วติด cooldown อยู่ด้วยฉีกเข้าไม้ไม่ทันแน่เลยว่ะนี่นะมองหน้าเอาล่ะเวทของเราไปแล้วมาเลยโซทรัคโซทรัค ไม่โดน แม่งเอ้ยเว้าแล้วเสียไปทุกอย่างแล้วด้วยไงเสียทุกอย่างยกเว้นเสียตัวแล้วค่ะตอนนี้สตาร์เดอโดนแน่โดนจิก twin tail แน่โดนจิก twin tail ฝั่งซ้ายไปแล้ว เพื่อนจ๋าสองเครื่องสุดท้ายมึงทำอะไรมึงก็รีบทำกันนะฮัลโหลไอ้เครื่องตรงกลางเราปั่นทิ้งกันไว้ไม่ใช่เหรอใครก็ได้ไปซ้ำใครก็ได้ไปซ้ำทีส่วนกูที่โดนซ้ำแล้ว อุ๊ยทุกคนคิวเพิ่งสังเกตเกอิชาตัวนี้เลี้ยงแมรี่ทำดีมากทำถูกมากสตาร์เดอร์ขอสนับสนุนให้เกอิชาทุกตัวเลี้ยงแมรี่ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยสตาร์ช่วยฉันด้วยสตาร์อะไรก็ได้ขอแค่ทันเฟกก็พอนะสตาร์นะสตาร์โอ้โหมันวิ่งเอาเพื่อนเลยชิบหายแล้วไงกูตายฟรีบะดิโหเพื่อนมันจะ dash กลับมาแล้วนะแกมันจะ dash มัน dash แล้วมัน dash แล้ว มันเอ้าตีเก้าอี้เฉยสวยเพื่อน <laughs> ขอบคุณมากเลยจะตาเฮ้ยทำได้ดีมากนะเมื่อกี้ว่าไม่ได้ว่าแต่ทำไมเครื่องมันช้าจังเลยวะเนี่ยตีกูมีนักสำรวจจริงหรือเปล่าทำไมเครื่องมันช้าจังเลยแม่โอ้ยอย่าอย่าแดดอย่าแดดมองหน้าแล้วนะมองอยู่มองอยู่ส่องเบิงอยู่เด้อส่องเบิงส่องเบิงอยู่อือหืออุ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยดีนะตรงนี้มีไม้พอดีเอ้ยเพื่อนๆไอ้เครื่องตรงกลางมันจะเสร็จแล้วใครก็ได้ไปซ้ำแทนที เอ้ยเอ้ยอย่าด้วยอย่าด้วยสิถ้าแค้นมากแล้วก็ก็ไปกินน้ำอย่ามาลงที่ฉัน ไม่รู้แหละพับไปก่อนเออแล้วก็มองหน้ามองหน้าวายมองหน้าแล้วนะแดนมาได้ยังไงก่อนฉันจะแจ้งฉันจะแจ้งวายอันนี้เกือบอุ้ยเฉียดหอย Frieren ไปนิดเดียวค่ะเออเครื่องเครื่องใกล้เสร็จแล้วขาดอีกนิดเดียวว่าแต่ฉันวิ่งออกไปทำไมกันนะทำไมกันนะเออไม่มีอะไรจะเสียแล้วนอกจากเสียตัวเรียบร้อยอุ้ยเครื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ได้อยู่แฟนกับสตาร์กำลังตั้งใจปั่นให้เราอยู่ค่ะทุกคนนั่งเก้าอี้ก็น่าจะเตรียมเครื่องได้พอดีค่ะมันต้องมีคนเข้ามาช่วยคนหนึ่งโอเคเก้าสี่แล้วคิดว่าเก้าเก้าเตรียมตัวจุดนะเด็กๆขอใครสักคนมาช่วยฉันทีอุ้ยแมรี่น่ารักจังแฟนมาช่วยอาจารย์ทีลูกโอ้โหเข้าสองเลยเหรอสตาร์กไม่เก็บของไว้เล่นท้ายเกมหน่อยลูกอุ้ยอุ้ยเขารอให้อยู่สวยสวยสวยดึงฟรีดึงฟรี จังหวะนี้แหละมาเดอร์แซ่บๆพี่น้องเรียบร้อย ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆทุกคน เออ จุดสี่มีเกี๊ยว แต่จะได้ออกสีหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งขอแวะเปิดกล่องก่อนแล้วกันนะคะเผื่อได้ของดี อ้าวสตาร์คลบไปแล้วนี่นา รอก่อนนะเพื่อนถ้าสมมติว่าได้นาฬิกาเดี๋ยวไป เอา เอาแล้วเพื่อนเขาอยู่ประตูนู้นหมดเลย <laughs> สีพลาดแล้วเธอ ไหนดูสิโอ้โหไม้เคาะหัวหมาวะทุกคน อุตส่าห์แวะมาเปิดอยากได้นาฬิกามากกว่า อ้าวแล้วเพื่อนเขาออกไปเลยแฮะ ตอนแรกคิดว่ากะว่าจะวนกลับไปช่วยอยู่อะแต่ว่าคนอื่นเขาออกหมดแล้วทุกคนคิวก็ออกบ้างดีกว่าอย่าเพิ่งมานะสีเราเราเปิดประตูเสร็จก่อน เปิดประตูอาเรียบร้อย โอ้แล้วก็ทุกคนเกือบลืม คิวน่ะได้ emote นอนอ่านหนังสือแล้วนะคุณขอโชว์ก่อนออกสักหน่อยแค่นี้แหละพอใจแล้วกันปู ตาดีเพื่อนๆเราเล่นดีทุกคนค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ